สวัสดีค่ะเพื่อน ตอนนั้นเก็บเห็ดเนาะค่ะ คลิปมันชันก็เลยตัดไปจ้ะ มาเก็บต่อเนาะค่ะ เห็ดหนังไก่จ้ะ โอ้ เห็ดผึ้งคือสิบ่มีแล้วจ้ะ ดูดอกประมาณนี้แหละ ขาใหญ่ๆ เนี่ย นี่ค่ะ ไปต่อ นี่ค่ะ กลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่จงเอาไว้วันนั้นแหละ ขาใหญ่ดีจ้ะ ฝนก็ตกแต่ว่าหยุดแล้วแหละ เห็นบ่คะ งามดี วันนี้จะเอาไปผัด วันนั้นได้ไปมันแก่ ก็เลยเอาถิ่มหมดเลยจ้ะ งามๆ เนาะจ้ะ ขออภัยคลิปตอนนั้นมันตัดไปเองมัน นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่งามๆ จะอวบขาใหญ่ๆ ปีนี้เนาะ คลิปนี้ก็จะรอจัก 7-8 นาทีเนาะค่ะ ถ้ามีเห็ดก็จะถ่ายให้ดูเนาะ นี่ค่ะ ดอกอ่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปผัดดู วันนั้นเก็บไปเอาทิ้งหมด เสียดายจะตาย เต็มตะกร้า แต่ว่ามันเชิงบ่ดีจ้ะ นี่ค่ะ มาเก็บเห็ดด้วยกัน เล็มเอาเนาะค่ะ นี่ มีดก็มีจ้ะ แต่ว่าใช้มือเด็ดเอา เรียกเอาได้จ้ะ ดอกกำลังงามดี ขานางใหญ่ๆ บ่ได้เอามีดออกมาเนาะ ได้ประมาณ อุ้ย นั่น เจ้าของ ถ้าเห็นอย่างงี้ก็ไม่กลัวเท่าไรดอกจ้ะ เอ๊ะ ขา โอ๊ย ไม่เอาหรอก หนอนกินมา อุ้ย นั่น เจ้าของ อุปละ ตัดเอาอย่างนี้เลย ขาวดี เนี่ยฮะ ได้อยู่ ดอกอ่อนๆ เนาะ อู้ หลายตัว มันอยู่ใต้นี่ ตัดเลยเด้อจ้ะเด้อ นี่ โอ้ย นะ งามดี แต่ไปเล็มเอาที่บ้านนะคะ นี่ ก็พอได้อยู่จ้ะ เห็ดหนังไก่ เห็ดมันปูเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ ขางามอยู่ เนี่ยกำลังดอกอ่อนๆ เนี่ย นี่ค่ะ <laughs> ได้อยู่ พอผัดเนาะค่ะ ประมาณนี้จ้ะ ดูสวยๆ มันไม่งามเราก็บ่เอามันเนาะ โอ้ กำลังงอกเด้นี่ งามดี มาเรียกเอาจ้ะเพื่อน นี่ค่ะ บรรยากาศเนาะ เดี๋ยวไปดูต่อ เดินไปเรื่อยๆ ค่ะ เอาเล็มเอา นี่ อุ้ย นั่นหัก ให้ต้องตัด <laughs> เอาไหม เอา รอยหนอนกินหมด พาดู ดู นี่ ดู เห็นบ่ อุ้ย ตกใจหมด เหมือนรอยคนมาตัดเหมือนกันจ้ะนี่ เห็นบ่ รอยคนเขามาตัดหรือยังไง หรือเขาไม่รู้คือกัน <laughs> แจกกันกินเด้ เห็นบ่ ทาก ตัวใหญ่ใหญ่ เห็นละขนลุกขนพอง โอ้ ดอกนี่ช่างงามคัน ดู อุ้ย ถ้าได้อย่างงี้ดอกก็ไคเนาะ เนี่ย ถ้าได้อย่างงี้ดอกก็ไค นี่ งามงาม โอ้ ขานี่งาม นี่จ้ะ เห็ดหนังไก่ <gasps> อุ้ย เจออีกแล้วเพื่อน ลักกี้ ขอนะ แบ่งกันกิน <laughs> โอ้ย ไปหมดละ นี่ เห็นไหม เขากินหมดเลย เหลือแต่ตอซัง นี่ค่ะ ขาใหญ่ๆ วันนี้หรือพรุ่งนี้เราจะผัดเนาะค่ะ ดู ได้เยอะเหมือนกันนะจ๊ะ หาไป เจอพอทันหนอน อันนี้ได้เปล่า ได้อยู่ ได้อยู่ อุ้ย ได้อยู่ค่ะ โอ้ เก็บบ่ทัน <laughs> เก็บบ่ทันเนาะค่ะเนาะ ดู เร็วจริง <laughs> ดู ดู เร็วจริง กินกินจะหมด <laughs> บ่ได้ดอก ดู ฉลาดเนาะ ดูเพื่อนๆ กินหมดจากเลย ดู มีแต่ตอซัง ฉลาดสุดยอดเลย หนอน <laughs> โอเคจ้ะ ไปต่อกันเนาะค่ะเนาะ นี่ ประมาณนี้บรรยากาศเนาะ ขออภัยด้วยหันกล้องเร็วไป โอ้ย เหนื่อยเด้อ ฉันก็ได้ มันบ่มีอีกบ่ เห็ดก็ได้ เดี๋ยวจะค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดิน หาตรงสักนิดนึง เจออะไรเหลืองๆ แต่ไม่ใช่นะ เห็ดผึ้งปีนี้ ได้ที่คลิปเก่าๆ แล้วค่ะ เพื่อนๆ บ่ค่อยเจอ ไม่เป็นไรเนาะ นี่ค่ะ ป่า ดูป่าธรรมชาติไป เห็ดมันแล้วแต่บางปีมันก็ออกเห็ดมันปู เห็ดผึ้งเลือดเนาะค่ะ 2 ปีที่แล้วเห็ดผึ้งเลือด ปีนี้เห็ดมันปูกับเห็ดหนังไก่เนาะค่ะ Steinpilz nicht gefunden. Dieses Jahr nicht so viel Steinpilz. Einmal so, einmal so, unterschiedlich นะคะเพื่อนๆ ทุกปีมันก็บ่ออกหรอกค่ะ มันก็ออกเป็นบางปีค่ะ เนาะ โอ้ย เห็นสเนกกี้แล้วก็ขนลุกซุบๆ เลยข่อย ตัวใหญ่เกิน พามาดูตรงนี้ เห็ดอะไรไม่รู้ พาเดินดูป่าไป ชมป่าไปเรื่อยๆ นะคะ ได้เห็ดก็ประมาณนั้นแหละจ้ะ พาชมป่าซื่อๆ เห็ดเห็นเห็ดอะไรมีตรงนี้ หนักรองเท้าบูท <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ฉันหนักรองเท้าบูทเนี่ย เห็นบ่ เหลืองอร่าม อ๋อ อันนี้เห็ด อันนี้กินไม่ได้หรอกค่ะ บางคนก็ว่ากินได้ แต่เราไม่กินหรอกนะคะ ไป พาเดินกลับ ขออภัยเด้อ กล้องหันกล้องเร็ว เวียนหน้าก็อย่าว่ากัน ไป เดินไปฝั่งนู้นดีกว่า โอ้ย เหนื่อย เห็ดผึ้งหวานปีนี้ คือจะได้คลิปเก่าๆ แล้วค่ะ ที่ไปดูคลิปเก่าๆ เนาะ ก็ประมาณนั้นน่ะ ได้เห็ดหนังไก่มันปูนิดนึงวันนี้ ล้างน้ำก็จะไปผัด โอเค ไป ไปดูคลิปธรรมชาติไปเด้อ วิวต้นไม้ไป สวยๆ อึบละ หนักรองเท้าบูท อันนี้อะไร เรืองๆ โอ้ย ดู บ่ทันนางดอกจ้ะ ดูค่ะ โอ้ย โอ้ย นี่เห็นไหม บ่ทันทากดอกค่ะ ทากกินหมด นอนคลูคาราอยู่ ดูเพื่อนๆ เห็ดอะไรเอ่ย โอ้ คล้ายๆ เห็ดมันปู แต่ว่าพิษเด้อจ้ะเด้อนี่ เห็ดพิษจ้ะ เห็ดพิษ คู่พิษมันปูจ้ะ เห็นบ่คะ เฮ้ย ใสอ่องลองเลย <laughs> เต็มเลยจ้ะ ดู คือบ่เห็ดมันปูเนี่ย ห่วย บาดเบิ่งเนี่ย เต็มทงเลย เต็มพื้นเลยค่ะ โอเค ไปต่อนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยไลฟ์สไตล์เลยนะคะเพื่อนๆ ดู ป่านี่เห็ดเกาลัดเยอะ ปีที่แล้ว แต่ปีนี้ไม่มี โอ้โห อร่อยไหมจ๊ะ โห เห็ดพิษจ้ะ ตัวเบ้อเร่อเลย แหม อร่อยปะ ปาด ตัวใหญ่แท้วะ อุ้ย เห็ดอะไรเนี่ย อุ้ย มะโรนั่นเหรอ ใช่ไหม ปาด <laughs> โอ้ย ว้าย ใหญ่บะเอบเลย ดู ปาด กินหมดแล้ว มะโรนั่น เห็ดเกาลัด นี่ค่ะ ไม่ทันเลยค่ะ ไม่ทันเลย นี่ก็ดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่งค่ะ โอ้โห อ๋อ เห็ดผึ้งเลือด แก่แล้วเอาไปทำพันธุ์โลด ค่ะ ป่าเห็ดวันนี้วันเสาร์จ้ะ เสาร์ที่ 27 สิงหา นี่ 28 ดอกเว้ย 28 27 เมื่อวาน ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ วันนี้วันที่ 28 เหรอเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศ มีแต่เห็ดกินบ่ได้เด้อ โอ้ เสียดาย นี่ค่ะ กินบ่ได้ นี่ค่ะ บรรยากาศชมไป เห็ดก็มีอย่างที่เห็นต้นๆ นะคะ เนาะ ก็เราๆ ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ โอเคจ้าเพื่อน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ